นะคะก่อนเราจะหาจุด ติดกระเป๋าข้างนะคะ ความยาวเท่าไหร่ ตามแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ของใครของมันนะคะ เมื่อได้กึ่งกลางแล้ว คุณก็แต้มไว้นะคะ แต้มจุดนะ แล้วคุณก็เอาชิ้นนี้นะคะ ชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้ หาจุดกึ่งกลางของ ของชิ้นหน้านะ แล้วเราก็ mark นะคะ mark ปุ๊บแล้วเราก็เอาชิ้นข้างกับชิ้นนี้มาประกบกันเอาชิ้นเดียวไม่ต้องสองชิ้นนะคะ และเราจะรู้จุดต่อกระเป๋าข้างนะ แล้วเราก็เอานี่เลยไม้บรรทัดเนี่ยมาวางเลยนะ แล้วเราก็ขีด ขีดลงไปเลย นี่ นี่ด้านหนึ่งแล้วนะ อีกด้านหนึ่งก็อย่างนี้ นะคะ เนี่ยนี่แล้วเราก็เอา กระเป๋าข้างที่เราคลิ้วเรียบร้อยเย็บกลับเรียบร้อยแล้วเราก็มาวาง นี่คือจุดต่อของกระเป๋าแล้วเราก็มาสอยด้านนี้ติด อันนี้ต้องคลิ้วนะจ๊ะ แล้วเราก็มาติดด้านนี้ให้มันโยงโยง นะ มันจะเป็นรูปนี้
ค่ะ
ติดข้างซ้ายและข้างขวา
ค่ะ
นะ พอติดเสร็จแล้วเราถึงประกอบกระเป๋า
ติดเสร็จแล้วค่อยกระเปาะกระปอบ
จ้ามันจะง่าย
ประกอบกระเป๋าค่ะ
ง่ายกว่าติดอันนี้ปุ๊บไอ้นี่มาติดที่หลังมันอีลุงตุงนาง นะ เริ่มจาก เริ่มจากนี่ก็ได้เริ่มจากก้น เย็บชิ้นนอกนะกับชิ้นใน นะ ชิ้นสองชิ้นนี่ไม่เกี่ยวเนี่ยเย็บชิ้นนอกกับชิ้นในให้มันติดกันเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยมันก็เย็บไป นะคะ เย็บด้านล่างก่อนเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะ อ่ะ มองไม่เห็นที่ลงให้พี่ดูเมื่อคืนพี่ดูก็มองไม่เห็น เนี่ยเย็บติดกันเลยสองชิ้นเนี่ย ชิ้นนอกกับชิ้นใน ไม่ใช่เย็บอันนี้ทิ่มลงไปอย่างนี้นะไม่ใช่นะเนี่ยเราพยายามเย็บเนี่ยดู เนี่ยเนี่ยเย็บไปเรื่อยๆจนสุด นะคะเนี่ย
ชิ้น